นอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ นี้เป็นภาพทั้งหมดของ การประดับตกแต่งนะคะ ด้วยดอกไม้นานาประการ แล้วก็พระเจดีย์ก็อยู่ทางด้านขวามือ มหาเจดีย์อันประณีตอันประเสริฐนั้นค่ะ นี้คือกำลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่สถานที่ ค่ะ เส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินนั้น ยิ่งใหญ่นัก ไม่ว่าจะเสด็จไปณถิ่นใด ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อเกื้อกูลให้บริเวณเหล่านั้นมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น ดังที่พระเจ้าปเสนทิโกศลปราบปลื้มยินดีนัก เมื่อพระองค์เสด็จไปประทับอยู่ณ สาวัตถีค่ะ ซึ่งพระองค์ก็บอกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แผ่นดินของพระองค์นั้นสงบร่มเย็น ปราศจากภัยทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องด้วยบุคคลอัน เป็น ผู้ก่อเวรทั้งหลายลดลงค่ะ นี้ จึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การต้อนรับเสด็จพระราชดำเนินมาจากแผ่นดินใหญ่ของจีนค่ะ พระองค์เป็นประดุจดอกบัวที่บานแล้วด้วยแสงแห่งพระธรรมด้วยพระองค์เองค่ะ นี้ค่ะ พระเขี้ยวแก้วอันประณีต ซึ่งได้อัญเชิญมาแล้วจากประเทศจีนมาในฐานะของพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ผู้สูงสุดค่ะ เนื่องในโอกาสหกรอบเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงเป็นการประดิษฐานณพระเกี้ยวแก้วตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ